นี่คือรูปธรรมของจิตอาสาที่ทำงานเป็นระบบ ไม่ใช่ไปออกโทรทัศน์ ไม่ใช่ไปโฆษณาตัวเองนะคะ แล้วก็นั่งฟังแล้วเนี่ยขอสรุปว่าความเข้าใจตัวเองถูกเปล่านะคะ ก่อนที่จะให้ความเห็นเพิ่มเติม เดี๋ยวน้องบอกเอ๊ะบอกอย่างทำไมพี่ไปพูดอีกอย่างนะคะ เห็นอย่างที่หนึ่งก็คือว่าเห็นศรัทธาก่อนนะคะ ทั้งสองทีมเรียกทีมแล้วกัน มีความศรัทธาทั้งคณะเลยนะคะ แล้วก็แปลความศรัทธานั้นนะออกมาเป็นรูปธรรมของการปฏิบัติอย่างเป็นระบบในเชิงลึก หมายถึงคุณภาพ ในเชิงปริมาณนะคะ ได้แบ่งพื้นที่ที่ประสบวิกฤตเนี่ยอย่างชัดเจน มีการเข้าไปหาชุมชน มีการสร้างความมีส่วนร่วมนะคะ แล้วก็ที่ประทับใจมากๆก็คือว่าทำแผนเป็นระยะนะคะ มีการจัดเก็บข้อมูล เข้าใจว่าที่ยังไม่ได้ present ชัดเจนในวันนี้คือการประเมินนะคะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นการเริ่มต้นเป็นครั้งแรกที่มีการน้ำท่วมใหญ่เกิดขึ้น แต่ก็ได้แบ่งแผนออกมาเป็นระยะของการให้อยู่รอดก่อนนะ แล้วก็ไปสู่การฟื้นฟู คือการพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็งต่อไป แล้วก็สำคัญที่สุดผู้อุปถัมภ์นี่นะคะ SCBF นะคะ ไทยพาณิชย์นี่นั่งข้างๆ วันนี้แต่งม่วงใกล้ๆกันนะคะ แล้วก็ยังมีองค์กรอื่นๆเนี่ยที่เข้ามาสนับสนุนเนี่ย เราก็มองเห็นว่าตรงนี้เนี่ยอย่างไทยพาณิชย์กับมูลนิธิสยามกัมมาจลเนี่ยมีประสบการณ์ในการช่วยสึนามิมาแล้วนะคะ ที่นี่เนี่ยได้รับกองทุนขึ้นมาก้อนหนึ่งเป็นกองทุนที่เข้าไปช่วย อันนี้ระดมมาจากประชาชนซึ่งทั่วประเทศต่างประเทศเขาก็เห็นความลำบากของประเทศไทยในช่วงหลายปีนั้นที่ผ่านมา ก็ให้ทุนมาแต่ไม่รู้ล่ะใครจะจัดการก็ไปจัดการกันไป ตรงมูลนิธิสยามกัมมาจลเนี่ยกับไทยพาณิชย์เนี่ยก็ได้วางระบบของการนำกองทุนนี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ตามที่ผู้บริจาคทุนเนี่ยตั้งใจไว้นะคะ อันนี้ขอพูดสั้นๆแล้วกัน และจากประสบการณ์ของที่ได้ทำมาในเรื่องของสึนามิเนี่ยก็คือนอกจากช่วยให้รอดนะคะ ฟื้นฟู แล้วก็ต้องพัฒนาของชาวบ้านที่อยู่ในแถบนั้นด้วย แล้วต้องมารายงานบอร์ดนะคะ บอร์ดนี่ก็ไปให้บุคคลภายนอกมาประเมินว่าเนี่ยมันจะทำยังไงต่อที่จะไปพัฒนาชุมชนให้เกิดความเข้มแข็ง อันนี้เพียงเพื่อเล่าเพื่อบอกว่างานของพวกเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ก้าวไกลไปถึงตรงนั้น คือการสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชน แต่เห็นระบบการทำงานเนี่ยชุมชนได้เรียนรู้จากพวกเรานะคะ ว่าจะสร้างความเข้มแข็งต่อไปยังไง เรื่องน้ำท่วมมันไม่ใช่เรื่องชั่วคราวแล้วนะคะ นาซาบอกว่า แถบอาร์กติกเนี่ยน้ำแข็งละลายเร็วแล้วก็อเมริกาก็ร้อนเกิดการแห้งแล้งครึ่งประเทศเข้าไป น้ำที่ละลายมันก็จะเป็นเหมือนน้ำทะเลให้เข้ามาในแผ่นดิน ประเทศไทยอาจจะเหลือแค่หัวขวาน อันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ คือเป็นคนชอบอ่าน scenario ที่ worst case นะคะ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าไอ้พวกเหล่านี้ไม่ได้เรื่องชั่วคราว แต่ว่าบทเรียนที่ได้เรียนรู้ที่ได้ฟังมาในวันนี้เนี่ย เห็นชัดเลยว่าสามารถปูทางไปเพิ่มคุณค่าไปเพิ่มต่อยอด ซึ่งในแต่ละประสบการณ์มันย่อมไม่เหมือนกัน ในแต่ละพื้นที่ย่อมไม่เหมือนกัน ฟังเรื่องไปเรื่องปลูกผักเนี่ยเห็นชัดเลย ว่า เราเห็นว่าตรงนี้ยังชีพก่อนด้วยการช่วยเหลือตนเองปลูกผัก แต่ชาวบ้านบอกว่า ไม่ไหวแล้วฉันจะมัวมานั่งรอให้ผักโตเนี่ยนะมันแบกต้นทุนอะไรหลายอย่างมากมาย เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็สะท้อนว่า ในการที่จะเข้าไปศูนย์เหล่านี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยดีมากนะคะ เพราะว่า ถ้าได้มีโอกาส ผ่านสื่อเผยแพร่หรือสร้าง accessibility ต่อกันในเชื่อมโยงต่อกันในศูนย์ต่างๆ ที่นอกเหนือจาก7พื้นที่หรือว่าพื้นที่อื่นๆอะไรนี่ก็ตามนะคะ เรายังอาจจะมีบทเรียนเนี่ยอีกมากมาย แต่ว่าเฉกเช่นกันที่มูลนิธิสยามกัมมาจลและไทยพาณิชย์ทำอะไรขึ้นมาเนี่ยพอดีพี่เป็นที่ปรึกษาแต่ว่าได้รับความกรุณาให้เข้าไปนั่งในบอร์ดด้วยเนี่ย ก็ได้เห็นแล้วว่าความตั้งใจจริงของทางมูลนิธิหรือของไทยพาณิชย์เนี่ย เราก็เหมือนกับที่น้องๆได้ present ขึ้นมานี่แหละค่ะทำตัวเป็นนักเชื่อมนะคะ เราไม่ได้มีกำลังเพียงพอ และอย่างน้อยที่สุดเนี่ยสร้างศูนย์เรียนรู้ที่จะให้ผู้อื่นมาเรียนรู้ได้ด้วย งานตรงนี้เนี่ยมูลนิธิกับไทยพาณิชย์และอื่นๆเนี่ยอาจจะจัดเวทีที่มันกว้างขึ้นไปนะคะ เพื่อให้เห็นตรงนี้ว่าระบบที่ดีๆเนี่ยมันเกิดจาก ผู้ที่พ้นจากการเป็นเยาวชนไปไม่กี่ปีเนี่ย เริ่มจากตรงนี้คิดใหญ่นะคะ เริ่มเล็กๆ แล้วก็ร่วมกันคิดแยกกันทำนะคะ อันนี้นี่ก็ขอ พูดเป็นเชิงให้กำลังใจก็แล้วกันนะคะ แล้วก็ชื่นชมมากที่มีวันดีๆวันนี้เกิดขึ้น เป็นวันแรกที่ได้มาพบและเห็นคนทำมา present เองนะคะ ไม่ใช่ไปเอาประธานใหญ่ๆโตๆที่ไหน นะคะ ฟังกลับแล้ว <laughs> ที่ฟัง พวกเราพูดแล้วก็มาใช้หน้าตาเกียรติยศนะคะ มานั่งเล่า ซึ่งอันนี้จะจับได้แต่เปลือกๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ใกล้จบพอดี เดี๋ยวให้เวลาท่านอื่นด้วยนะคะ ก็ขอเรียนว่า เกษียณมานานแล้วเนี่ย ได้มานั่งตรงนี้คือได้มาเรียนรู้คนทำดีนะคะ ได้มานั่งตรงนี้ ได้มีโอกาสพูดคุยแลกเปลี่ยน ได้มานั่งตรงนี้ ได้สร้างบล็อกตัวเองไว้นะคะ ที่ Go to Know เพราะนั้นขอบอกว่าการประชุมวันนี้ก็จะขอนำไปเผยแพร่นะคะ เพื่อให้สร้างแนวร่วม แล้วก็เห็นรูปธรรมดีๆ ขอบคุณค่ะ